เอาไปพูดถึงโปรเจกต์โปรเจกต์วันเกิดแล้วกันค่ะแฟนๆเริ่มทำให้แล้วกันเต็มไปหมดแล้วตอนนี้
ครับ โอ้โฮ เห็น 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 เห็นหลายอย่างเลยครับ ก็มีทั้งที่จัดงานแกลเลอรี่ มีป้ายต่าง ๆ มี รถตุ๊ก ๆ ก็มี อะไรเงี้ย น่ารัก
เออ
ๆ มากครับ ก็ขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนที่เอ่อ
เออ
เซอร์ไพรส์ในวันเกิดผม
อ่ะถึงขั้นมีแรปแรปทั้งห้างทั้ง
รบกวนนิดนึงค่ะพอดีน้องมีงาน
เดี๋ยวขอห้านาทีค่ะนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอห้านาทีค่ะสั้น
อ่ะมีเทมีแรปเต็มไปหมดเลยทั้งทั้งตึก เอ บี เค ต่างๆนานาที่เขาทำให้รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ครับ เนี่ยอยาก อยากไปดูเหมือนกัน ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปดูของจริงเลย แต่ก็เห็นรูปที่ถ่าย แล้วก็จริง ๆ รูปตรงนั้นก็ ผมก็มีส่วนเลือกเอง <chuckles> เป็นคนเลือกเองว่า รูปนี้ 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 อะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆอ่า
เออ
จริงๆเรารู้ไหมว่าเขาทุ่มให้เราขนาดนี้ไหมอืม
สำหรับปีนี้
ก็
ทุกปีเลยอืม
อะไรอย่างเงี้ย
รู้ตอนเนี่ยแหละครับ ตอน ตอน ตอนที่เห็นมันไปอยู่ตามที่ต่าง ๆ แล้ว เพราะตอนแรกก็
อืม
อืม
ก็มีแค่แบบ อา ไปถ่ายรูปเป็นรูปแบบพิเศษ ๆ สำหรับแฟน
เออ
ๆ ในพรอเจกต์นี้ อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่คิดว่า โอ้โฮ มันจะ มันจะแบบ
ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
มีหลายยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มีหลายที่ขนาดนี้ มีในประเทศด้วย มีต่างประเทศด้วย ก็ขอบคุณทั้งแฟน
อืม
เออ
ในประเทศและต่างประเทศเลยครับ
รู้สึกรู้สึกไงที่โควิดก็พรากเราจากแฟนคลับไม่ได้เลย
อืม เออ
โอ้โฮ มันถามว่าพรากไหม จริง ๆ คิดถึงนะ ผมว่ามันก็รู้สึกว่าได้เจอน้อยกว่าที่ ที่ <chuckles> ที่มันควรจะเป็น ก็คิดถึงแฟน ๆ ทุกคนครับ หวังว่าหลังจากโควิดก็มีโอ มีโอกาสก็อยากให้มาเจอกัน แล้วก็ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันก่อน
เออ
ขอไปซีรีส์หน่อย
แต่มีโอกาสจะไปดูเองด้วยตัวเอง
อ่า
วัง
ครับ เนี่ย เดี๋ยวต้องหาเวลาแวะไป ครับ <chuckles>
อ่าโอเค
เออ
แต่ความฮอตของเรามันก็คือถึงกับติดเทรนด์เลยนะเดี๋ยวสิบสิบหนุ่มฮอตที่ว่ายอด
เดี๋ยว
follow เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ก็ ก็จะตั้งใจทำงานนะครับก็จะทำงานตรงนี้ให้ดีแล้วก็ส่วน
อ่าเร็วๆเร็วๆนี้ก็มีซีรีส์เนาะไบเอฟโฟใกล้ลงจอแล้ว
ครับโอ้ขอฝากหน่อยนะครับ
เออ
เสาร์นี้นะครับสิบแปดธันวาคมนะครับทางช่อง
อืม
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ เอฟ โฟร์อี
อืม
พี หนึ่ง จอแนแล้วนะครับก็
อืม อืม
รับรองว่าสนุกมากๆครบรสแล้วก็ไม่ได้มีแค่ผมด้วยยังมีนักแสดงท่านอื่นมีเอ่อมีผมมีวินมีนานี้มีดิวแล้วก็มีน้องตูด้วยนะครับยังไงก็ฝากทุกคนในเรื่อง เอฟ โฟร์ ไว้ด้วยนะครับ
อ่ะไปพี่ขอถามเรื่องนี้เนาะเมื่อก่อนอันนี้คือใหม่ค่ะเรื่องดราม่าค่ะเรื่องดราม่านิดนึง
ครับ ครับ ขอโทษนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ